สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งบ่อปลาเข็งนะครับ อันนี้บ่อปลาเข็งกับปลาดุกครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนน้ำครับ ผมจะเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละเทื่อ ตัวนี้ก็ลงได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่นะครับ ครับ บ่อนี้ นี่ครับ ตัวก็สิประมาณส่ำนี้ ใส่หัวอาหารปลาดุกธรรมดาเด้อครับ บ่ได้ใส่หัวอาหารกบเด้อครับ ก็จะเฮ็ดให้หัวอาหารปลาดุกเราธรรมดานี่ ผมใส่ขนาดปลาเล็ก เพราะว่ามันมีเหลือซุมเก่านะครับ กระสอบเหลือ ก็เบิดอายุแล้วล่ะ แต่ว่าก็เสียดายก็เลยเอามาใส่เลี้ยง การเจริญเติบโตก็บ่ดีปานใดครับ แต่ว่าก็เลี้ยงไว้กินในครัวเรือนก็บ่ซีเรียสครับ บ่อนี้จั่งเป็นบ่อปลาเข็งครับ นี่บ่อปลาเข็ง ปลาเข็งสองบ่อ ปลาดุกสองบ่อครับ หม่องเปิดน้ำเราก็จะง่ายๆนะครับ เจาะออกมานี่ หม่องนี้ก็เปิดออกมา ถ่ายน้ำครับ ตัวเขาก็จะประมาณส่ำนี้ ก็ถือว่าตัวน้อยอยู่ครับ มันเป็นอาหารเหลือบ่ได้ใช้ ผมเสียดายก็เลยเอามาให้กิน ปลาเข็งก็น้อยคือกัน <laughs> การเจริญเติบโตก็บ่ดีปานใดครับ แต่ว่าก็เลี้ยงไว้กินในครัวเรือน ง่ายๆครับ บ่อนี่ขนาด 80 บ่อ 80 ซื้ออยู่ใกล้ๆบ้าน บ่อละ 120 นะครับ ตัวนี้ ใส่น้ำล้างออก ล้างขี้เก่าออก น้ำมวลดำๆครับ สีดล้างออกให้เบิด อาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มส่งกลิ่นนะครับ ส่งกลิ่นเหม็นแหน่จักหน่อย แล้วก็มาสีดล้างออกก่อน ผมว่าจะลองเปลี่ยนอาหาร เอาอาหารดีๆมาให้กินเบิ่ง เห็นมีคนบอกว่าอาหารอิหยังเกาะ ลูกกบ เขาว่ามันใหญ่เร็ว ผมก็จะเอามาลองเบิ่งอยู่ครับ พอให้กินแล้ว ถ้าใหญ่ขึ้นหรือจั่งใด เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นบ่อปลาเข็ง ยังบ่เปล่งน้ำอยู่ครับ บ่อปลาเข็งตัวนี้ เดี๋ยวเปล่งน้ำผมก็จะ เดี๋ยวผมขอเวลาเปล่งน้ำก่อน เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่ง อันนี้ผักตบอยู่ตามหนองนาเรานะครับ เอามาใส่ให้เขา แต่ก่อนก็เอามาใส่บ่อละต้นสองต้นนี่นะครับ ก็แพร่ไปเรื่อย ถ้าแพร่หลายผมก็ดึงออกไปให้บักหอยนะครับ ผมเลี้ยงบักหอยนำ ก็บ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งอยู่ ตอนนี้ก็ไข่หลาย ออกลูกมาหลายแล้วครับ บักหอยเชอรี่ แต่ว่าก็บ่ทันได้ใหญ่อยู่ ผมก็เอาผักตบนี่นะครับ เลี้ยง ผักตบเพราะว่าอยู่ในบ่อปลาเขาจะงามนะครับ ได้กินขี้ปลานี่ มีแต่ต้นงามๆ ผมก็จะเอาไปเลี้ยงบักหอย ตัวนี้จะเป็นมีบักหอยปัง ผมสั่งไข่มาตามเฟซเรานะครับ สั่งไข่มาผมก็เอามาฟักไว้ ตอนนี้ก็ออกมาแล้ว ได้อยู่ประมาณ 30 กว่าตัวนะครับ <laughs> นอกนั้นมันตาย บ่อมันร้อนช่วงเมื่อกี้ ผมก็เลยได้ย้ายบ่อใหม่ แต่ก่อนผมเอาไว้บ่อนี้ ตัวนี้แหนแดงผมเอาลงมาไว้เมื่อวานนี้ครับ เพิ่งสั่งมาฮอดคือกันครับ เขาขายกิโลละ 100 ผมก็เอามาลองเบิ่ง ก็เอามาใส่ไว้เมื่อวาน ก็ใส่ดินใส่ขี้งัว ก็คนๆๆใส่กัน ก็เอาน้ำลงใส่แล้วก็ปล่อยเลยครับ ผมก็บ่รู้ว่าจักมื้อเขาจั่งสิแพร่หลาย ตัวนี้ก็เพิ่งเอาลงครับ นี่ผมก็ว่าจะเติมน้ำใส่อยู่ครับ ให้เกือบเต็มพู้นล่ะ น้ำมันน้อย ผมย้านร้อน นี่ครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งก็เอากะโตบ่ใหญ่ครับนี่ ตัวน้อยๆคือกัน มันเป็นอาหารเหลือ เหลือเป็นสองกระสอบครับ ผมเสียดาย ผมเลยไปซื้อปลามาเลี้ยงเบิ่ง มันก็บ่ใหญ่ดีครับ เพราะว่ามันใช้อาหารลูกปลา แท้จริงใหญ่มา ถ้าโตส่ำพอกินอาหารเม็ดใหญ่ขึ้นมาได้ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเด้อ เปลี่ยนให้อาหารเม็ดใหญ่ขึ้นมา โปรตีนเขาจึงจะเพียงพอ อันนี้คือ มันก็หลอดอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งครับ มันก็หลอดอยู่ปลานะครับ ก็มีโตใหญ่โตน้อย นี่โตนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาแหน่อยู่ ก็มีโตหลอด ก็ใหญ่เป็นบางโต ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ สำหรับเลี้ยงไว้กินในครัวเรือนเนาะ ก็บ่ได้อิหยัง เพราะว่าอาหารมันก็ เราก็บ่ได้ซื้อ มันมีอาหารเหลือนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ก็โตใดใหญ่ก็จั่งเลือกมา ตัวน้อยก็เลี้ยงไปต่อนะครับ บ่ฟ้าว ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนอาหารเบิ่งอยู่ครับ จั่งใดผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ